เอ่อตะกี้ใครบอกว่าอยากกินข้าวมันไก่นะ
แม่เอง
เหรอ แล้วบอกว่าบอกว่าแม่งั้นเดี๋ยวไปไปไปด้วยกันสิจะได้ไปกินอะไรกันแม่บอกว่าไงนะไม่ไปแล้วจะไปทำไมแล้ว แล้วแต่งตัวบอกงั้นเดี๋ยวผมแต่งตัวแป๊บนึงเออเดี๋ยวซื้อข้าวมันไก่มาฝาก สรุปแล้วแม่ลงมาปุ๊บแม่ก็ทำอะไรครับเนี่ย
แต่งตัวร้อย
แต่งตัวรอเลยนะฮะเอ๊ะว่าไม่ไปไม่ใช่หรือ
รออนุชา
อ่ารอลูกหนูของแม่
เออ
นะฮะ ว่าจะไม่ไปแต่ว่าแต่งตัวก่อนแล้วพี่เล็กดิเลกกีตาร์ไฟแล้วครับ ดิเลกกีตาร์ไฟมา
ไม่ไป
อ่าดิเลกกีตาร์ไฟไปเปล่า
ไม่ไปว่า อยู่บ้านเอ๊ะ
พี่เล็ก จะไปหรือเปล่า มีให้โอกาสคิดสามสามวิเร็ว ไม่ไปก็อดนะครับมีของกินดีๆที่โน่นนะครับ จะพาไปเลี้ยงดีๆเลยนะครับ
บ้านไม่มีก็ตังค์แล้ว
ท้องไม่ค่อยดี เฝ้าบ้านด้วยนะ ครั้งแรกเขาจะไปเอ่อ ครั้งแรกเนี่ยเขาจะไปรถเนี่ยรถ Hilux Hero ของดิเลกกีตาร์ไฟเขานะฮะ แล้วผมก็เอ๊ะเขาจะไปไหนกัน ก็เลยบอกว่าเออ เดี๋ยวไปให้ก็ได้ครั้งแรกเขาจะไปคือ Hilux Hero ของดิเลกกีตาร์ไฟเขานะฮะ ซึ่งรถคันนี้น่าจะประมาณ ทะลุยี่สิบปีทะลุสามสิบปีแล้วมั้ง Hilux Hero เป็น cab นะ เป็น cab นะ เคยจะขายครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ดิเลกกีตาร์ไฟบอกไม่ขายแล้วไม่ขายไม่ขายไม่ขายนะฮะ สุดท้ายแล้วก็เป็นของเขาจนได้นะฮะอ่า สุดท้ายแล้วก็เป็นของดิเลกกีตาร์ไฟเขาจนได้นะ แล้วผมก็เลยบอกว่าปูไปเดี๋ยวขับรถไปให้นะฮะก็คือ เดี๋ยวไปรถคันคันนี้นะฮะ เป็นรถที่นั่งสบายมากๆเลยนะคันนี้นะ แต่อาจจะยังไม่ได้ล้าง แต่ก็นั่งสบายแล้วก็วิ่งเร็วกว่านะฮะ แล้วปู่เขารอตรงไหนครับเนี่ย อ้าวปู่รอตรงไหนอะ
นั่ง
อ้าว
ไม่เจ๊
ตั้งนานบอกแทนที่เขาจะเข้ามารอข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูซิว่าเอ๊ะรองเท้าผมอยู่ไหน เออนั่งรอในก็ไม่นั่งครับนั่งรอนอกครับโอ้โห เดี๋ยวเอารองเท้าก่อนนะฮะ เฮ้ย รองเท้าหาย อ่ะอยู่นี่ รองเท้าก็โพซี่นะฮะ ใส่ปุ๊บสูงปั๊บนะฮะใส่ปุ๊บสูงปั๊บ ใส่ปั๊บปั๊บสูงปุ๊บปุ๊บนะฮะ แล้วก็นี่ก็เป็น สถานที่ที่เรา จัดคอนเสิร์ตนะฮะซ้อมจัดคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ซึ่งคืนนี้ดีเจกีตาร์ไฟเขาจะเล่นอีกไหมครับ คืนนี้เล่นอีกไหม เล่นอีกนะฮะเพลงเดียวนะ อ่าเพลงเดียวนะฮะ เมื่อคืนเล่นไปชั่วโมงกว่า งานดีนะ งานเสร็จทัน โอ้โหตั้งหลายนาทีปู่ทำไมไม่นั่งรอข้างในอ่ะ ตั้งหลายนาทีปู่ทำไมไม่นั่งรอข้างใน นั่งรอทำไมตรงนี้อ่ะ
ไปกินก่อนก็ดัง
กินเย็นกินยัง
เหรอ
เดี๋ยวนั่งโอ้โหนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
เออ
นั่งสบายนั่งแบบนี้สบายแล้วเหรอ
อืม
รองเท้าเท่มีไหมอ่ะ
เออนี่ไง
รองเท้าเท่ฮะ
เออ
เท่กว่านี้มีไหม
เด็กนี่นะ
ฮะ
นี่นี่
มีอย่างนี้นะ เอ เดี๋ยวดูรองเท้านะฮะรองเท้าเท่ให้ปู่ โพซี่สักคู่ดีไหมฮะ เอาแบบนี้ไหมปู่นี่แบบเนี้ยเท่ๆแบบเนี้ยได้ไหม
โอ้นี่ก็เอาละไม่ต้องเอาเจอตัว
ไม่เอาอย่างง้นนะฮะ อืม โอเค ไม่ลงอ่ะไม่ลงนะฮะไม่ลงแล้วจะกินข้าวยังไงอ่ะ
โต
ไม่มีอะไร โอ้ยขาดอีกแล้วยาง โบเป็นไงบ้างกว่าจะได้ออกจากบ้านเป็นไงอ่ะ กว่าจะได้ออกจากบ้านเป็นไงบ้าง โอ้
รออยู่
เร็วๆเล็ก
กูจะไปอยู่แล้วจะมาเบรกกูทำไมแล้ว
รอใจ
รออ่อนใจเลย
รอเที่ย
ต้องไปแต่เดี๋ยวไปเนี่ย
แม่ก็บอกว่าแม่จะไปก็ไปสิ
ถ้าจีหาได้
แม่บอกไม่ไปแล้วไปเออเอาข้าวมันไก่มาให้แม่ แล้วไงแต่งตรงแต่งตัวรอเลยเหรอ
เนื้อแต่งรถใส่
ไม่แต่งอย่างนี้เหรอนี่ชุดอยู่บ้านเนาะ
เล็กกันไหนแล้วถุงไทย
แม่คือ
ไอ้เหล็กไม่ไม่ทนยังไงวะ
ไม่ว่าจะภรรยาหรือแม่นะฮะเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูคิดในทางกลับกันก่อน ว่าในทางกลับกันความเป็นจริงเป็นอะไรนะฮะอันนี้เป็นเป็นข้อกำหนดเลยนะ
ไม่ไม่สวยเลยโน้ผมอย่างนี้
ผมอย่างนี้ไม่สวยได้ไงล่ะก็มันทำไปแล้วอะไม่เป็นขุน
ผมด
อย่าทำนะ
ไม่เป็นขุนช้างก็ดีแล้ว
ำดำจะดีจะตายไปผมดำไปทำไป
เออ
อ่าผมดำไปทำให้ขาวปู่ก็บอกชังแย่เลย
อืม
ก็ทำไปแล้วดีนะ
อยู่ตรงกระจกตู้กระจกอะ
ดีเลยกีตาร์ไฟ
ตรงโต๊ะเครื่องแป้งอะ
ต้องใส่สองข้างยางขาดนะฮะโอเค แล้วเจอกันวันนี้เราจะไปไหนอย่างไรชมเลยครับ
มึงอย่างนี้ไปหายหน่อย
อย่างที่บอกวันนี้เราก็จะไปธุระที่นครสวรรค์นะฮะแต่ว่ามีอยู่หนึ่งบุคคลที่ หิวข้าวนะ
อืม
ปูหิวข้าวเหรอ
อืม
หิวจัดเลยจอดไหนก็บอกว่าเฮ้ยกินข้าวดีกว่านะ
เออ
อ่ะ
หาเรื่องก็แบบไปถึงบนเป็นมันจะกิน
แล้วนี่นี่สั่งอะไรครับเนี่ย
อืม
สั่งอะไร มากินร้านกินข้าว
มึง มึงสั่งอะไรไม่รู้ว่าสั่งเอา
ข้าวผัดกุ้ง
เอาเอาไปกุ้ง
อ่าเอาไม่เผ็ดใช่ไหมล่ะ
เออ
ไม่เผ็ดนะฮะ ก็แวะซื้อน้ำตาลก็ ลองซะหน่อยใช่ไหมปู่
อืม
อ่า
ลองกินแล้ว
กินแล้วเรียบร้อยนะน้ำตาลสดนะอ่า น้ำตาลสดเรียบร้อยนะฮะ
ไอ้ พริกอ่อนนั่นนะเป็นกะเพราหมูกรอบเนาะไม่ได้มัน
ฮะ
ที่จดเป็นกะเพราหมูกรอบไม่ใช่พริกอ่อนเนาะ
พริกอ่อน
พริกอ่อนหมูกรอบไหม
ฮะหมูหมูแหละ
จะเป็นกะเพราหมูกรอบ
ใครเขียนนะผมไม่ได้เขียนมีลุงเขียนนะ
ไม่ใช่เอาเปลี่ยนไปเป็นเอาไอ้พริกอ่อนหมูกรอบนะ อย่างนั้นไงหรือพริกอ่อน
พริกพริกอ่อนหมูหมูหมูกรอบหมูสับปนกันได้อยู่ไหมล่ะอ่าพริกที่ว่าใส่กล่องกินเลยตอนเนี้ยนะฮะ
ได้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 
เราสั่งใส่กล่องกินเลยหนึ่งรายการนะฮะ ซึ่งลงลงรถไม่ได้แต่ปู่อายุร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยนะฮะ
เออ
ก็เดินนำมาเลยฮะแม่ แต่จะมีอยู่หนึ่งคนที่ลงรถไม่ได้แต่ว่าเราสั่งใส่กล่องให้เขา เพราะว่ามีคนหิวนะฮะ อ่ะ นะครับคนนี้เนี่ยเขาลงเขาบอกไม่ลงแล้วนั่งกินในรถนี่แหละฮะแต่ปู่เขาหิวแม่
อืม
ของแม่สั่งพริกอ่อนหมูสับหรือหมูกรอบ
หมูสับ
หมูสับผมให้สั่งให้ปนกันเลยนะหมูกรอบด้วยนะ
เออเออ
อ่า ก็เดี๋ยวใส่ใส่ใส่กล่องมานั่งทานตรงนี้นะฮะเพราะว่าผู้ช่วยเขาไม่มานะฮะดีเลยกินไฟเป็นผู้ช่วยเขาเขาบอกไม่ต้องมาผู้ช่วยไม่ต้องมานะ
เออ
แม่แต่งตัวเรียบร้อยเลยบอกแม่จะไปหรือเปล่าไปหรือเปล่าไม่ไปหรอกเอาข้าวมันไก่มาให้แม่ละกัน สุดท้ายแล้วลงมาแต่งตัวเรียบร้อยเลยนะฮะ
ทำให้ปู
ถุงเท้าก็มาใส่ในรถอีกนะฮะบอกว่ารีบร้อนจัดนะฮะ
โล ปูเป็นน่ากินเลยกินนะ
ว่าไงนะ
ข้าวพัน
ข้าวผัดกุ้งผมสั่งใส่กล่องไปสามกล่อง
ใส่อ่ะ
เออก็สั่งไปทีเดียวเลยขี้เกียจนะฮะเวลาเผื่อหิวเผื่ออะไรก็ได้ นะฮะโอเค เมื่อกี้เมื่อกี้เขามาถามว่าใส่ผักหรือเปล่านี่ปู่บอกใส่หรือไม่ใส่ตกลงอ่ะ
ขาย
ใส่หรือไม่ใส่
เขาไม่ขาย
อ่าไม่ใส่เขาก็ไม่ใส่มาให้นะกินข้าวผัดนะฮะ ข้าวผัดกุ้งนะ สบายเลยนั่งกินนะฮะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
รสชาติเหมือนที่ปูอยากกินเปล่า คือมันเป็นคนละร้านที่เขาอยากกินไงเขาเล่นแต่ว่า เดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าร้านที่เขาบอกว่า จะไปกินเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเราก็เลยแวะที่นี่เลยเขาแนะนำมานะฮะ ก่อนถึงทับกิจ
ร้านที่เคยกินไม่ใหญ่นี่นะ
ไม่ใหญ่แบบนี้นะ
เออ มีเขาข้าวผัดอย่างเดียว
ไม่ใหญ่ มีข้าวผัดอย่างเดียว
ข้าวผัดข้าว
แต่มันก็จะที่จอดลงจอดรถลำบากไงปู
เออ
ปกติเขาจะมากับดีเลกีตาร์ไฟ นะฮะนี่เขาสตาร์ทรถกันแล้วเตรียมมาแล้ว ปูบอกเออพาไปก็ได้นะฮะแม่เขาปกติเนี่ยแม่เขาไม่เคยแอบมานะฮะเพราะรถดีเลกีตาร์ไฟนี่รู้สึกกระแทกมากนะฮะ แต่เพราะว่าได้มารถ บ้านลำโพงโดยนายชาเย็นนี่นะฮะก็ แต่งตัวแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวนะฮะว่าจะไม่มาซะหน่อยนะฮะมา บอกมาทำอะไรลงรถไม่ลง มาซื้อผ้าปูที่นอนนะ <laughs> โอเค ไปเจอกันครับ อ่ะมาดูอายุร้อยปีนะฮะ เป็นหนังสือได้ไหม โอ้โหลายมือ ครั้งแรกไม่รู้มาทำอะไรนะฮะมีคนบอกว่าจะมายืมเงิน บอกโอ้ไม่ต้องเลยปู่อายุมากแล้วไม่ต้องให้ใครยืมแล้วนะฮะ แต่ก็ยังถอนยืมถอนไปไว้ใช้นะฮะ